พี่น้องไทยพวนเฮาเอ่ย เรื่องราวแต่เก่าก่อนของพวนเฮา ได้ถูกกวาดต้อนอพยพแยกย้าย ทุกร้อนรอนแรมมาแต่เมืองลาว สมัยเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามพูน มาเด้อพี่น้อง เฮาจิเล่าความเก่า ย้อนอดีตไทยพวน เฮ้อเจ้าฟัง
ราวปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบสอง อาณาจักรพวนล่มสลาย เหตุเพราะเกิดศึกสงคราม ผู้คนกระจัดกระจายย้ายถิ่นฐาน บางส่วนถูกกวาดต้อนรอนแรมข้ามโขง มาพึ่งพระเจ้าแผ่นดินแห่งกรุงสยาม แล้วลงรากปักฐาน ปลูกเฮือนเรือนนอน ไปตามหัวเมืองต่างๆ บางส่วนก็อพยพมาตั้งถิ่นฐานณหัวเมืองละโว หรือลพบุรีปัจจุบัน
นี่ครับจริงครับจริงเลยเนี่ยนั่งอย่างนี้นั่งดูนั่งอย่างนี้นั่งอย่างนี้